Masuk dalam gambar.
บอกแม่ค่อยแม่คลาสสิกอะ
แต่ปีที่แล้วเราบอกว่า ปีกมันหาปีก ยังไม่ใช่ตัว เพราะว่าตัวทำงานตัวเขาจะขึ้น
ลมไม่เข้าคนละสิ่งแบบนี้ เวลาไปเลย
มันเขาหนีอะไรหรือเปล่า
Dia nak bagi dana ya kita nak kira nak bagi dana. Kita rata-rata
อยากได้ action นิดนึง
Oh, mari tu kita rata-rata. Ada weapon rumah okey. Handheld lah, handheld.
Untuk kita bawa ni video Bu, banyak sini. Alah, alah. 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 Ambil tu jadi tepuk ni. Okey. Ha? Ni buat tepuk dulu. Ya, yang ada ya. Ayo kita dapat.
Oh.
อ๋อมันจะหันหน้าหากล้อง ไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่ะนั่งคุยกันปกติเลย
เหมือนกับแนะนำว่าเดี๋ยวจะเกิดเหตุทำยังไงเราคุย
ไม่เป็นไร
หมุนยังไงนะ หมุน อ๋อเอาขึ้นใช่ไหมอ่าฮะ ได้ปะดูได้ละ ได้ละ
เอาแบบสถานการณ์ก็คือว่าก็คือมีปลัดมาแจ้งให้ชาวบ้านที่นี่รับทราบเรื่องสถานการณ์เอาอย่างนั้นก็แล้วกัน เอา คือชาวบ้านเป็นคนวางชาวบ้าน ปลัดเป็นคนอธิบายให้ชาวบ้านเรื่องการที่ว่าพายุจะเข้ามายังไงยังไง เวลาเกิดเหตุแจ้งให้ใครรับทราบคนแรก แล้วแต่ปลัดก็ตามที่เราคุยวันนั้นแหละจะเอากันยังไง ก็คือประธานศูนย์ รับทราบ เริ่มเลย
นะคะก็ ในช่วงนี้ก็คืออย่างที่เรารู้กันก็คือในช่วงนี้เนี่ยจะเป็นช่วงมรสุมสำหรับบ้านเราก็คือเดือนพฤศจิกาเดือนธันวาไปจนถึงต้นมกราอาจจะซาซาหน่อยนะคะทีนี้ในช่วงนี้เนี่ยก็ที่ปลัดลงมาพูดคุยเนี่ยก็คืออยากจะให้ทางชาวบ้านเนี่ยได้มีการเตรียมความพร้อมเตรียมรับมือกับภัยพิบัติซึ่งเราไม่อยากจะเห็นความสูญเสียเหมือนในปีที่ผ่านมานะคะในวันที่1 พฤศจิกายนทีนี้ตรงนี้เนี่ยก็ในส่วนของอบต.ซึ่งเป็นภาคราชการเนี่ยเราก็ได้มีการประชุมสมาชิก ซึ่งในที่ประชุมก็ได้มีการพูดคุยกันว่าเราจะมีการจัดตั้งศูนย์ป้องกันภัยพิบัติของตำบลบางตะวาขึ้นนะคะซึ่งศูนย์ตรงนี้ก็ได้มีการมอบหมายหน้าที่ความรับผิดชอบแบ่งออกเป็นฝ่ายๆทีนี้เมื่อเกิดเหตุขึ้นเนี่ยเราก็ทางอบต.ก็จะประสานไปยังสมาชิกแต่ละหมู่ให้สมาชิกเนี่ยประสานกับอปพร ที่อยู่แต่ละหมู่ให้ประชาสัมพันธ์ให้กับประชาชนได้เตรียมความพร้อมรับสถานการณ์ตรงนี้ถ้าเกิดว่าสถานการณ์รุนแรงขึ้นเราก็อาจจะต้องมีการกำหนดเป็นจุดอพยพ ให้ชาวบ้านเนี่ยอพยพมายังจุดที่ทางอบต.กำหนดไว้นะคะซึ่งตรงนี้เราก็อยากจะขอความร่วมมือชาวบ้านในส่วนนี้ด้วยนะคะก็ไม่ทราบว่าทางนายกมีอะไรจะเพิ่มเติมกับชาวบ้านบ้างคะ
ข้างใน
สมาชิกทุกคนนั่นแหละ หมู่ทั้งสองนั่นแหละ แล้วก็ชาวบ้านก็จะแจ้งกับสมาชิกอบต
ถ้าไม่เด็ดไม่ดัง
ถ้าหมู่หนึ่งก็หมู่หนึ่งแล้วก็หมู่สองก็หมู่สองแหละก็ นะ ได้อยู่ อ๋อ นะ ภาษามลายูอร่อยกว่า
อร่อยกว่า
Jadi kita sehari dua baru ni kita pecung dah sebelah empat kata ya ada contoh dah di atas ni dia jadi pelaku ke apa perkara-perkara apa. Buat dia kata ada contoh dah atas ni jadi boleh buat kita ni jadi kena apa pecung jaga. Jaga takut kata jadi kepala atas ni kalau kita lepas dengan buat sia-sia lagu tu apabila kata angin masuk tu jadi susah buat kita lah, susah tu kalau kita pergi pecung sehari dua baru ni pecung dalam botol lah. Pecung baru ni kata apabila kata ada masalah gapo angin masuk ke apa tu jadi boleh royak lah. Belah lain ni tu botol ada royak kat botol, royak apa boro tu boleh royak belaka lah. Sebelah lain ni pun supaya dulu juga. Apa kita ni supaya kata nayak tu nanti jaga lah. Apabila kata demo royak lagi kita boleh tahu tu kita kena berhubung dia apa. Kalau apa yang besar-besar tu kata kita boleh buat tu kita buat diri. Apabila kata hak besar ni kita nak tak badai dengan orang kita tu kita kena berhubung dengan apa. Apa kalau tak badai kot dia berhubung dengan cangwat. Mari tolong tempat kita ni. Nah. Tak gitu. Ha. Dah kita.
Jadi kita kalau kita tengok, kita dah tengok lah, tengok dengan zahir baik ni kuasa. Alah kita tengok lagi kita buat tak apa, tapi dalam 2, 3, 4 hari lagi sebab kata dalam terotak tu dia pakat.
Jadi ribut lah.
Dia pakat angin kata
Mungkin jadi ribut.
41 sampai 45. Ambil hari ni sampai 45. Kalau lepas pada tu, kalau kita kira,
ความคาดเดาของเขา
ใช่
kalau kita kira cara orang muka kita tu 41 sampai 45 kena jadi 8 hari. 8 hari ni memang hari angin.
Apa hari ni?
Kalau tak mari 8 hari tu kena jadi bulan 6. Bulan 6, 14, 13, 15 tu.
Boleh.
Ya tempat kata kita ke muka ni kita saling.
Ribut di bulan.
Saling cara bulan, cara hari kita saling.
เดี๋ยวพี่ขอ สัมภาษณ์ชาวบ้านด้วย
Kita tengok tu kita tahu dah. Tak gitu. Aku tak apa.
Tak mati lama lah buat kita. Kita lawak bagus.
ไม่สัมภาษณ์ใครบ้าง ไม่สัมภาษณ์ใครบ้าง
ใช่ใช่เออ
Tak bunyi tak
ชาวบ้านแล้ว ก็
ya ya.
ไม่ก็คือถ้าเกิดว่าเกิดเหตุขึ้นในส่วนของหมู่หนึ่งก็คือให้ไปรวมกันที่มัสยิดก่อนแล้วก็ถ้าเกิดว่าในสถานที่มัสยิดเนี่ยถ้าเกิดว่าไม่สามารถที่จะรับสถานการณ์ได้
ต้านทานได้ก็คืออพยพไปที่อำเภอ
เอออาจจะอพยพไปที่อำเภอก็คือไปที่หอประชุม
สถานที่สูงกว่า
ค่ะ แต่ว่าส่วนใหญ่จะเหมือนถ้าเป็นพื้นที่อื่นที่ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือชาวบ้านไม่ยอมอพยพ ซึ่งตรงนี้มันก็อาจจะเสี่ยงต่อความปลอดภัยต่อชีวิตไง
แต่ ที่อื่นมันเป็นแค่เฉพาะเรื่องของน้ำไงแต่บ้านเราไม่ใช่มันเป็นพายุเป็นคลื่นเป็นอะไรเข้ามา
ใช่ใช่ มันไม่ได้ อืม
แต่คุณคงไปอยู่แล้วไม่มีใครอยู่ ดูขนาดวันนั้นยังไปหมดเลย
หมู่สอง
ไม่ดู
มันคนละเรื่อง
หมู่สองไม่ได้ไปนี่หมู่สองไม่ไป
หมู่สองไม่ไปไงหมู่สองไม่ไปไง
อ๋อนั่นหมู่สอง
วันนั้นแต่ว่าหมู่หนึ่งนั่นก็คืออาจจะหมดแต่หมู่สอง
ไลฟ์อาจจะ ก็หมู่สองก็โซน อบต.ก็ไปหมดมานะไปอยู่ข้างในไง
อ๋อ
อยู่ที่บ้าน
นะ
สองชั้นบ้านสูง
อยู่บ้านเราจะเป็นน้ำเหนือไม่เท่าไหร่แต่ว่าเป็นน้ำทะเลนี่แหละ
ใช่ใช่ จะกลัวจะกังวลพายุเหมือนปีที่ผ่านมาแค่นั้นเอง
ถ้าว่ามีพายุมีอะไรเข้ามา มันนั่นน่ากลัวกว่า
ไม่ดูตัวมันตกต่ำวันที่แล้วตัว
Masuk je gambar tu.
น้ำทะเลขึ้นใช่ป่ะ
ค่ะ
น้ำทะเลขึ้นพอดีตัว
Kau ni. Kau ni ni.
ลง
Kau ni.
อันนี้มาตัวเป็นลงนี้ก็หนีเลยชาวบ้านต้องหนีเลยเหมือนตัวคืนนั้นนะ
อืม
ใช่ป่ะ พอดีตัวangin gapora hari ini angin garo. Angin ni okey, dia lari pula.
ในส่วนชาวบ้านมีใครอยากจะเสนอแนะอะไรไหมคะให้กับทางอบตว่า ถ้าเกิดเหตุขึ้นเนี่ย
Ada apa?
จะ
Kecek Melayu apa?
ต้องการอะไรอะไรแบบเนี้ยค่ะ
Minta wi kat mana kerja tolong cara harga apa cek.
Seolah le botol tu
Oh, ini tak ada lagi.
ขอให้
จะเวียนให้ อ๋อต้องการเขื่อนใช่ไหมคะ หมายถึงว่าตอนนี้เขื่อนมันต่ำ อ๋อต้องการเขื่อนให้มันสูงขึ้นใช่
ที่เรา นายกว่าเป็นสังคมของเขื่อน
ส่งแล้วส่งแล้ว
เป็นอะไรเขาเรียก
เขื่อนป้องกันคลื่น
การกัดเซาะ
Breakwater อ๋อก็ตอนนี้ทางอบตเราก็ได้ทำเรื่องขอสนับสนุนงบประมาณไปยังกรมเจ้าท่านะคะเพื่อที่จะขอสนับสนุนงบประมาณในการจัดทำเขาเรียกว่า breakwater ก็คือเขื่อนป้องกันการกัดเซาะน้ำอีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะ ทำในทะเล
ก็เราแต่ไม่ว่ามันจะได้หรือไม่ได้นะ
ว่าไงคะท่านรองนายกก็เห็นด้วย จะไปที่วันไหน
วันที่ 5 วันหยุด